โอเคก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แน่นอนครับ ก็ต้องต่อคืนที่ 3 กันแล้วแหละเนาะ Five Nights at Freddy's หรือ FNAF คืนที่ 3 นั่นเองนะครับ Chapter 3 ไป วันที่ 3 เที่ยงคืน เอาละครับ โอเค ตอนนี้ ผมก็เข้ามาที่ห้องอันคุ้นเคยจาก EP 1 EP 2 EP 3 ก็ห้องเดิม เป๊ะเป๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยน ชิก้าขยับแล้ว
I'm not implying
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะ
that's not what I meant. Anyway,
มันคือชิก้ากระจอกกระจอกธรรมดา
things start getting real
สวัสดีชิก้า
I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuck into a Freddy's
โอ้ย มานี่แล้ว
try playing dead. Go limp. Then there's a chance that maybe they'll see your empty costume.
เอาเลยครับ ชิก้า
Then again, if you think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton.
ก็ ปกติบอนนี่เนี่ยจะออกมานะ
Now that would work.
รอบนี้ชิก้าออกมาเอง
Never mind, scratch that.
โอ้ชอบรอบนี้ชิก้ามันเล่นหนักเลย มันมาถึงนี้เลย มันเอาถึงนี้เลย เมื่อกี้นี้โกลเด้นเฟรดดี้อุ้ยตี 1แล้วนี่น่าตี 1แล้ว โอเคครับชิก้ามานี่แล้ว บอนนี่กับเฟรดดี้ก็อยู่ตรงเดิม โอเค มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ในตอนนี้ อยากกอดตุ๊กตาจังเลย ตุ๊กตาอยู่ด้านหน้าน่ารักมาก อุ้ยหวัดดีฟ็อกซี่ อุ้ยบอนนี่เอาแล้วบอนนี่เอาแล้ว เราต้องมองมันไว้นะครับฟ็อกซี่นะถ้าเราไม่มองฟ็อกซี่ไว้ มันจะวิ่งมาห้องเราทันที ตี 2แล้ว ชิก้ามานี่ ชิก้ามานี่แล้ว ห้องนี้โคตรมืดเลย ผมกลัวฟ็อกซี่มาก ตี 3แล้ว ชิก้ามานี่แล้วทุกคน เอาแล้ว อุ้ย เสียงโกลเด้นเฟรดดี้อีกแล้ว มันกลับมานี่อีกแล้วเอาอีกแล้ว คืนที่ 3ก็ยังไม่หนักนะเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มันเกิดยังขึ้นนะเมื่อกี้นี้ มันก็ว่าจะเป็นเฟรดดี้กับ หุ่น endoskeleton ของเจ้าเฟรดดี้ ใช่ไหมทุกคน สวัสดีฟ็อกซี่ ชิก้ามานี่ละ ตี 4แล้ว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ที่ตอนนี้มันสบายมากเลยนะเนี่ย ผมต่อคืนที่ 4ได้เลยนะ ถ้ามันไม่มีอะไรแบบเนี้ย โอ้ไม่มีอะไรก็ไม่เหลือสิ หวัดดีบับบอนนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยบอนนี่เนี่ย ชิก้า เฟรดี้ ฟ็อกซี่ บอนนี่คือลูกค้าประจำเรา มาทีไรตกใจตอนนั้น โอเคครับบอนนี่ไปแล้ว คือมันจะไม่มีอะไรจริงๆแล้วเหรอเนี่ยตี 5แล้วนั่น เอามันกลับมาอีกแล้ว ชิก้าก็มาโอ้ชิก้าใกล้ขึ้นกว่าเดิมด้วยครับตอนนั้นมันอยู่ไกลกว่านี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้มาใกล้ขึ้นนะ ตอนแรกมันอยู่ตรง ไหนนะแต่มันไม่ได้ใกล้ขนาดนี้นะแล้วก็ไม่ได้อ้าปากด้วยตอนนี้ ส่วนฟ็อกซี่เนี่ยก็ต้องมองหน้าไว้เหมือนเดิม โอเคบอนนี่ไปละ มันจะไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม นี่ผมเล่นคืนที่ 4ต่อได้เลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรก็เพียสิ ชิก้ามาทำอะไรโอเคชิก้าไปแล้ว เอ้ยอย่าเห็นไหมผมบอกแล้ว มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผ่านแล้ว เรียบร้อย easy มาก คืนที่ 4ต่อเลยแล้วกันนะครับเพราะไม่มีอะไรเลย ไม่เหมือนคืนแรกกับคืนที่ 2อ่ะมัน คืนแรกกับคืนที่ 2มันยังดู ตื่นเต้นกว่าคืนที่ 3อีกมันจะไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย คืนที่ 4คืนที่ 4ต่อเลย
Oh, hello, hey, wow, day four.
โอเคชิก้า ที่รอบนี้มันมาไวขึ้นเว้ยแป๊บเดียวชิก้ามันมานี่แล้ว โคตรไวเลยเพื่อน วัวดีฟ็อกซี่ มาทำอะไรล่ะครับ ผมขออย่างเดียวนะครับฟ็อกซี่ อย่าฆ่าผม แค่นั้นแหละ ผมกลัว เพราะตอนฟ็อกซี่ออกมาอย่างเงี้ย ฟ็อกซี่มันจะวิ่งเข้าใส่เราเลยเว้ยไม่กลัวอะไรเลย มันจะวิ่งแบบใส่เลยอะ ฟ อกซี่มันจะมาทางประตูนี้ แล้วมันจะวิ่งใส่เราเลย มันไม่สนลูกใคร ผมปิดประตูไว้แล้วผมกลัวฟ็อกซี่ ส่วนชิก้าก็ ตี 2แล้ว บอนนี่กับเฟรดดี้เรียบร้อยขึ้น ส่วนฟ็อกซี่แบบ ผมกลัวฟ็อกซี่มาก แบบถ้ามันวิ่งใส่เราคือปิดประตูแทบไม่ทัน ส่วนชิก้าก็ไม่มีอะไร ถ้าเราไม่คอยมองฟ็อกซี่นะ มันเล่นเราเนี่ย เอาละครับ เอาละครับ บอนนี่มาแล้วครับ แล้วฟ็อกซี่ สวัสดีครับชิก้า โอเค อุ้ยฟ็อกซี่มา อุ้ยเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันเลย ตกใจหมด เกือบไม่ทันไอ้ฟ็อกซี่อุ้ยมันวิ่งมาแล้วเมื่อกี้นี้ ตกใจหมดเมื่อกี้นี้ทุกคนเห็นไหม ฟ็อกซี่มันวิ่งมา แล้วเฟรดดี้ มาทำอะไรเนี่ย ชิก้า บอนนี่ แล้วไง บอนนี่มาอีกแล้ว ชิก้าก็อยู่นี่ โอเคมันไปละ ตี 5แล้วอุ้ยผมปิดประตูไอ้บอนนี่เกือบไม่ทัน โอเคบอนนี่ไปแล้ว ผมอัดตอนบอนนี่ jump scare ไม่ทันนะ เพราะถ้ากดอัดตอนนั้นนะผมตายเลย โอ้ shit โคตรน่ากลัว บอนนี่ yes ผ่านเรียบร้อย โอ้ย คืนที่ 3กับ เอาละเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคืนที่ 3 และคืนที่ 4จบเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกันนะครับบ๊ายบายอู้หู